สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของ Kruae ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เด็กๆมาเจอกับ Kruae ในวันศุกร์ที่ สิบสี่ เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆมาเจอกับ Kruae ในวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ เด็กๆ สำหรับวิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้นะคะ Kruae ก็จะมาสอนในหัวข้อของเรื่อง เพลงสรรเสริญพระบารมีนั่นเองค่ะ โดยวันนี้ Kruae ก็จะมีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันเช่นเคยนะคะอ่าเด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปวิดีโอจาก Kruae ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆ ครั้งที่แล้วน้องๆได้ฝึกร้องเพลงชาติกันไปแล้วนะคะ มีใครที่ยังร้องเพลงไม่เป็นอีกหรือเปล่าคะ ถ้ามีอย่าลืมฝึกฝนกันร้องให้ได้ทุกคนนะคะ ตอนเข้าแถวเคารพธงชาติจะได้ร้องเปล่งเสียงกันอย่างพร้อมเพรียง เช้านี้เด็กๆมายืนพร้อมเพรียงกันเพื่อร้องเพลงชาติ อย่างที่เคยทำกันเป็นประจำทุกวันค่ะ จากที่ได้เรียนเรื่องการร้องเพลงชาติกันไปแล้ว เด็กๆร้องเพลงชาติเสียงดังและถูกต้อง
ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยที่ล้วนมา รักสมัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะมีให้ใครคุกคี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ พลังประเทศจะไทยทวีด้วยชัยชโย
น้องๆ คะ เพลงชาติไทยที่เราร้องกัน เป็นการแสดงออกถึงความภาคภูมิใจต่อชาติไทย ที่บรรพบุรุษเสียสละเลือดเนื้อ เพื่อรักษาความเป็นเอกราชของชาติไทยไว้นะคะ น้องๆ คะ วันนี้เรามีอีกหนึ่งเพลงที่จะเรียนร้องกันนะคะ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ นั่นก็คือ เพลงสรรเสริญพระบารมีนั่นเองค่ะ น้องๆบางคนอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว ตามโทรทัศน์ หรือได้ยินเวลาโรงเรียนเปิดเมื่อมีวันสำคัญที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ วันนี้พี่มีเพลงสรรเสริญพระบารมีมาให้น้องๆร้องตามกันนะคะ เรามาร้องพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนคะ เมื่อคาบที่แล้วคุณครูการดาได้สอนเราร้องเพลงชาติกันไปแล้วนะคะ ครั้งนี้ครูจะมาสอนให้นักเรียนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีกันได้อย่างถูกต้อง ก่อนอื่น นักเรียนอ่านเนื้อเพลงตามครูพร้อมๆกันค่ะ ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิระกราน
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิระกราน
นบพระภูมิบาล บุญยดิเรก เอกบรมจักริน
นบพระภูมิบาล บุญยดิเรก เอกบรมจักริน
พระสยามินทร์ พระยศยิ่งยง
พระสยามินทร์ พระยศยิ่งยง
เย็นศิระเพราะพระบริบาล
เย็นศิระเพราะพระบริบาล
ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร
ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร
ขอบันดาล ทะประสงค์ใด จงสฤษดัง
ขอบันดาล ทะประสงค์ใด จงสฤษดัง
หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชโย
หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชโย
เก่งมากค่ะนักเรียน เวลาเราอ่านเนื้อเพลง เด็กๆอาจจะอ่านยากกันนะคะ พอเรามีทำนองในเพลง นักเรียนจะร้องได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ งั้นครูเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีให้ฟัง คนไหนร้องได้ ร้องตามกันนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ
ข้าวรพุทธเจ้า
เอามโนและศิระกราน นพพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง
เย็นสีเราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสา ขอบันดาล พระประสงค์ใด จงสฤษดิ์ ดัง วังวรหฤทัย ด้วยจะถวายใจ ชัยโย
เป็นอย่างไรบ้างคะ เพลงสรรเสริญพระบารมี ฟังแล้วรู้สึกซาบซึ้งกันใช่ไหมคะ ลองฟังไปแล้ว เราลองมาร้องตามกันทีละท่อนนะคะ น้องๆ คะ วิธีแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ไม่ได้มีแค่การร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเท่านั้นนะคะ ยังมีวิธีอื่นอีกค่ะ เช่น ยืนตรงเมื่อได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมี แสดงความเคารพเมื่อพระองค์เสด็จพระราชดำเนินผ่าน เคารพสิ่งแทนพระองค์ เช่น พระบรมฉายาลักษณ์ หรือพระบรมสาธิสลักษณ์ ประพฤติตนเป็นคนดี เช่น ขยันตั้งใจเรียน และมีความสามัคคีกัน
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆ คะ พระบรมฉายาลักษณ์นั้นหมายถึง ภาพถ่าย ส่วนพระบรมสาธิสลักษณ์หมายถึงภาพวาดค่ะ เป็นอย่างไรคะน้องๆ ได้รู้กันไปแล้วว่าเพลงชาติไทย และเพลงสรรเสริญพระบารมีใช้ร้องเนื่องในโอกาสอะไร ก่อนจากกันในวันนี้ เรามาพบกับกิจกรรมฉายเดี่ยว ตอนชวนฟังชวนร้องกันค่ะ วันนี้น้องๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ตั้งใจร้องตามกันทุกคนเลย คนที่ยังร้องไม่ได้ อย่าลืมฝึกร้องเพิ่มเติมนะคะ ในครั้งต่อไป เราจะมาเรียนเรื่องเอกลักษณ์ของเมืองไทยค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้จบกันไปแล้วนะคะ ในหัวข้อของเรื่องเพลงสรรเสริญพระบารมีนั่นเองค่ะสำหรับวิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้นะคะ ครูเอก็ให้เด็กๆอ่ะงานในวันนี้นะคะครูเอก็ให้เด็กๆ ฝึกร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เมื่อเด็กๆฝึกร้องได้แล้ว ให้ผู้ปกครองช่วยอัดคลิป ส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ในวิชาประวัติศาสตร์ครูเอก็มีสอนเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะสำหรับในคลิปหน้าวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องสัญลักษณ์ของชาติไทยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ